คำเตือนในคลิปอาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมบางคำ ต้องขออภัยด้วยนะครับ รับชมเพื่อความสนุกและบันเทิงนะครับ ขอบคุณครับ
เอาเรากลับมาอัปเดตกันสักนิดนึงสำหรับ Plants vs Zombie หลังจากที่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับมันมานานมากๆ เงินเหลืออยู่ 5,000 จากตอนแรกมีเงินอยู่หมื่น นิดๆหมื่นกว่าๆเพราะว่าเราต้องเอาเงินไป ใช้ในการผ่านด่านพูดง่ายๆเลยใช้ในการผ่านด่าน เพราะว่า บางด่านแม่งยากมากๆจนไม่สามารถผ่านได้ ด่านที่ 26 ไป ตอนนี้ก็เอ็กกิโมก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิม เรื่องเดิมๆก็คือซอมบี้ที่ไม่สามารถโดนแช่แข็งได้ ใช่ เราไม่สามารถแช่แข็งไอ้พวกนี้ได้ เพราะว่า มันโดนแช่แข็งอยู่แล้ว ก็เลยไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ จริงๆผมเองก็อยากได้เจ้าตัวนี้ไปนะ เอาตัวป้องกันไปดีกว่า ผมจะไม่พยายามเปิดใช้ อันสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะโดนเอา เฮ้ย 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 เดี๋ยวใจเย็นๆพี่ชาย นี่ก็รีบจังเลย ผมไม่ได้เล่นนานจนผมไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไงแล้ว ผมวางพืชมั่วแล้วเนี่ย ยังไงวะ เอา เฮ้ย แล้วผมไปละลายซอมบี้ อะไรของผมวะเนี่ย หายไม่ทันแล้วทุกคน ว่าเลนล่างเราสวยแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ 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 ไอ้พืชไฟเรามันนี่อยู่ ปูเรียบร้อยเลนบนไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้เหลือเลนนี้ เป็นปัญหาอยู่นะครับ เราใช้มังกร แล้วทำไมบนหัวมังกรมีอย่างนั้นด้วยนะ เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ะ หัวมีอะไรอ่ะ เอาสิ เอาสิ มา มาสิ มาสิ โดน โดน โดนเผาแน่ โดนเผาแน่ เฮ้ย ผมกดเร่งความเร็วดีกว่า จะได้ ทุกคนจะได้เห็นแบบรวดเร็ว นี่ เรียบร้อย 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 บอกเลยว่าเรียบร้อย งานนี้มีเรียบร้อย ไม่รอด บอกเลยว่าไม่รอด งานนี้ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดครับ เรียบร้อยแตก หมด หมดอะ มาดิ ตัวกระถังอะ ตัวกระถังอะ เจอมังกรพ่นไฟ ตู้ มังกรพ่นไฟ ไอ้ยา เดี๋ยว นี่ ยิงไป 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 เออ เออ ยิง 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 ล่วง ล่วง หมด ดง หมด งานนี้หมด ไม่รอด งานนี้ไม่รอด ตาย เรียบร้อย เกลี้ยง ยังเหลืออีกเหรอ เอา เหลือก็มา ตาย จบ easy พืชใหม่มันยิงยากอะ มันคุมยากเพราะว่ามันยิงสองด้านใช่ป่ะ แต่ไอตัวมังกรมันคุมง่ายไง มันยิงด้านหน้าอย่างเดียว มันก็เลยแบบเล่นง่าย ก็เลยกลายว่าไอตัวใหม่ที่ให้มา150ไม่ได้ใช้เลย แม่งยากเกิน ตานี้เจอบอสใหญ่ด้วย เล่นไงวันนี้ อ๋อ นี่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็การบอสใหญ่ได้ ผลักมันเรื่อยๆ เกือบไปแล้วครับ เกือบดึ้ง เกือบสะดึ้ง เมื่อกี้เกือบสะดึ้ง ระวังมังกรไว้เพื่อเป็นพิธี จริงๆมันไม่ถึงหรอก มังกรอะ ผมบอกเลย แต่วางไปงั้นแหละ เพื่อให้มันเป็นพิธี เอ้ย ไม่ใช่ ผมวางผิดว่ะ จริงต้องวางตัวสายฟ้าตรงนี้ เอ้า วางผิดหมดเลย ไอ้เวร ตัวสายฟ้าต้องวางข้างล่าง มังกรวางข้างบน แบบนี้ เพราะว่าผมต้องการให้มังกรมันละลายน้ำแข็งให้เว้ย ไป ไม่อะ ผมว่าไม่ work มาต่อกันในด่านเอสกิโม ด่านต่อมาในด่านที่ 26 ผมจะเอาตัวละครทั้งหมดที่จัดนี้ไปสู้กับมัน ไอ้เหี้ยปวดหัวว่ะ <laughs> ต้องใช้ตัวอะไรวะ ถึงจะสู้มันได้อะฮะ ตัวนี้เหรอ อ๋อแบบตอนนี้ไงไอ้แบบตอนนี้ไงแบบตอนนั้นน่ะเหรอเดี๋ยวนะ จะอย่างนี้ปะแบบนะครับ เอ้ามันยังไม่โตนี่หว่าไอ้สองหัวหน้าหลังอะ ถ้ามันโตเราบูตมันมาแล้วมันมาใช้ได้เลย โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะวางตัวสองหัว ไว้ด้านหน้าปึ๊บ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 โอเค เป็นไปตามแผนเรียบร้อย อันเนี้ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ ที่ผมคิดไว้ก็ประมาณนี้แหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะไม่ดีละไอเวน เพราะว่าไอพืชด้านหน้าแม่งโดนกินวางหน้าเกินก็ไม่ได้ วางหลังเกินก็ไม่ได้นะโดนกินอีก เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว เอาทำไม เอาเดี๋ยว แล้วทำไมตัวนี้มันถึงได้ อุ้ย ผมตกใจจริงทุกคน อ๋อ my god สะดุ้งเลย ไม่รู้ละ อะไรวะเนี่ย ผมงงเลย มันเกิดอะไรขึ้น ผมงงแล้วเดี๋ยว อย่างวะ คืออยู่ โอ้โห ไอ้นกมา โอ้โหไอ้ตัวนกมา ไปเลย สายฟ้าลูกพ่อต้องอันติแล้ว มันเยอะเกินว่า โชคดีที่ว่ามันไม่มีน้ำแข็งมาด้วยนะทุกคนถ้ามันมีลมน้ำแข็งมาด้วยเราแพ้จริงๆนะเราสู้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าแค่สมมุติว่าเราจัดพืชไว้ให้ตรงตัวนี้ก็ลำบากละ นี่ตัวสายฟ้าเยอะๆหน่อยสายฟ้าเยอะๆหน่อย เราอาจจะชนะมันได้ถ้าตัวสายฟ้าเยอะพอ ใช่ไหม จะลองตัวสายฟ้ายัดเยอะๆหน่อยอาจจะชนะได้ครับถ้าตัวสายฟ้ามันเยอะพอ เฮ้ยมันมีลมมันมีตัวปลาน้ำแข็งเหรอ ไอ้บอสเดินมาตรงกลางเลยครับ บอสมันเดินมาตรงกลางเลยอะ แล้วมันปาเด็กได้ด้วย ตลกกับบอสตลกกับบอส เจออันติไปดิเจออันติไปดิ ตลกอ่ะตลกอ่ะ เราบอกนะว่ามารอบสุดท้ายมันเอาน้ำแข็งมาด้วยผมขำเลยนะ เกิดแม่งแบบว่าอยู่ๆเอาน้ำแข็งมาด้วยเนี่ย เอาเลยเพื่อนเต็มที่ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด จบ เมื่อกี้บอสตัวนี้เกือบตีตัวข้างฝั่งของเราเนี่ยตายนะครับแต่โชคดีที่ผมหันมาเห็นทันพอดีก็เลยเอาพืชให้มันตีไปก็เลยรอดมาได้ ในเดย์ที่27ผ่านสักทีเว้ยเลยโอ้โห โคตรยาก รอบนี้เราอยู่กันในด่านที่28แล้วตอนนี้เหมือนมีซอมบี้ หลายแขนง มาก ไม่รู้ว่า มัน คืออะไรอ่ะ ทันตะวันใช้ไม่ได้ ถ้ามี 2,500 อย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเงิน 2,500 เนี่ยใช้ยังไงก็ได้ให้เอาชนะไอ้พวกนี้ให้ได้ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ปัญหาตอนนี้อยู่ที่ว่าแม่งมีน้ำแข็งหรือเปล่า โคตรสวยเลย จัดมั่วไปก่อน แต่ว่าผมจะลองเอาไอ้นี่ครับ เอาไอ้ตัวนี้วางไว้อย่างนี้ ในความคิดผมนะวางไว้อย่างนี้ เพราะว่าตัวนี้พอวางปุ๊บมันจะยิงได้ทุกที่ทุกทาง ก็คือถ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่มีทางโดนกินหรอก มั้งนะ เฮ้ยทุกคนดูแล้ว ผมนึกอะไรออกแล้วครับ ไอตัวเด็กเนี่ยเป็นตัวผู้ใหญ่ก็น่าจะรอดละเดี๋ยวลองดู เปลี่ยนไอพืชตัวนี้เป็นพ่อมันแทน จบเลย แล้วใช้แบบเดิมครับ ก็คือเอาตัวนี้วาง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 ด้านบนแล้วก็วางตรงนี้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  วางเรียบร้อยครับแล้วเราก็ เอาพ่อมันอุดไว้ด้านหน้า ไม่ใช่ถ้าอุดไว้ด้านหน้าเกิด เราก็โดนอ่ะดิ แต่คือถ้าสม มันก็มีโอกาสโดนไอ้ตัวนกฆ่าอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนกแม่งก็เกรียนด้วย ไปทุกคน get ready let's go เรียบร้อย มาดิ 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 เจอไฟฟ้า เจอไฟฟ้า สู้ๆ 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 ตลอดทางเดินมันโดนหมดอะ ไม่ต้องกลัว มาดิ มาดิ โชคดีมากที่เอาตัวสายฟ้ามาเจอไอ้ตัวเม่นนี่นะครับ นี่ไง ปัญหาคือน้ำแข็งเนี่ยแหละ โอ้โห เวรแล้วไง ทำไงวันนี้ เดี๋ยวไอ้เพิ่ง โอเค แข็งไว้ก่อน ถ้ามันแข็งทีละตัวยังว่าไปอย่าง นี่แม่งแข็งหมดเลย ไอ้เวร เฮ้ย เราโดนแค่เซตเดียวครับ เซตเดียว ตอนนี้มีแค่เซตเดียว พืชไม่ค่อยลดเลย สบายไป สบายใจได้ พืชไม่ค่อยลดครับ เหมือนไม่ work แล้วว่ะ ต้องใช้นี่แล้ว โอเค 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 ได้อยู่ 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 ได้อยู่ที่แปลว่าได้ไหม ได้อยู่ที่แปลว่าได้ไหม หรือว่ายังไง เอ้ย เซตสุดท้ายเพิ่งมา แล้วไอ้บอสยักษ์นี่มันมาแล้ว ฮัลโหล โอ้ย ทำไงเนี่ย ไอ้บอสตาย บอสตาย ไอ้บอสยักษ์ข้างบนตายครับ เหลือแต่ข้างล่าง ไอ้บอสข้างบนตาย บอสข้างบนตาย เหลือแต่ข้างล่าง เฮ้ย ช่วยกูหน่อย เหลือแต่ข้างล่าง เฮ้ย เหลือแต่ข้างล่าง เฮ้ย ไม่เป็นไร เรามีนี่ ไม่ต้องกลัว เรามีรถไอ้นี่ไง ให้มันเข้าไปดี เรามีรถไถปะโถ เรียบร้อยครับ เดย์ที่ 28 เราชนะ ไอเวนเอ้ย เกือบแพ้ คือลุ้นจัดเลยเวน มาต่อกันใน day ที่ 29 นะครับ แล้วเขาก็ให้เราใช้พืชที่เขานั้นนำมาให้นะครับ จัดมานั่นก็คือพืชพวกเนี้ยที่เขาให้มา ซึ่งผมก็ยังงงว่า ผมต้องไปไงวะ ตอนนี้เราได้แต่เล่นตามไอ้นี่ไปก่อนครับ เล่นตามสิ่งที่มันควรจะเป็นไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้แน่ชัดนะว่ายังไงแน่ ไม่รู้ ผมชอบพืชไฟนะ เท่ดี เวยเอ้ย ดูดิ สองหัวยัง เอ้ย กระถางยังสู้พืชไฟไม่ได้เลยนะครับ โอ้ย ไม่ใช่กระถาง เขาเรียกว่านะ หัวกรวย หัวกรวย หัวกรวยเองก็ยังมีปัญหากับพืชไฟนะครับ สู้ไม่ไหว เนี่ยแหละครับ พืชไฟทุกแถวไปเลย จะมีปัญหาอยู่แค่แถวล่างครับตอนนี้ แถวล่างผมเห็นแล้ว พืชมันไปไม่ถึง พืชไฟมันยังไม่ครบ2ตัว ครบละ ตอนนี้ทุกแถวก็มีพืชไฟอย่างน้อยคนละ2ตัวแล้วครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะ โอ้ย เผาหมดเกลี้ยง เฮ้ย ไอตัวเข็นนี่มันเข็นแถวล่างกับแถวบน แค่2แถวหรือไงวะ <laughs> มันเข็นแถวล่างเสร็จมันมาเข็นแถวบนต่อ มันอยู่แถวบนเสร็จมันมาโผล่แถวล่าง เอาไปอยู่แถวกลางละ โอ้โห เองก็ใจเย็นหน่อยดิ เข็นมาไม่พักเลย ตอนนี้ทุกแถวมีพืชอย่างละ2ตัวนับ ใกล้จะเข้า3ตัวแล้ว จะทำการทำให้มันได้3ตัวนะครับ หมายถึงพืชไฟนะ ให้มันได้3ตัวครับ ทุกแถวเลย เป็นอะไรที่ดีมาก เนี่ย หมดปัญหาเรื่องน้ำแข็ง เพราะอะไร เป็นพืชไฟไง น้ำแข็งทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะกูเป็นพืชไฟยังไงล่ะ <laughs> เพราะผมคือพืชไฟยังไงล่ะ จบครับ ครับ เดี๋ยวผมใช้อันติเลยแล้วกัน จบ เรียบร้อย พืชไฟนี้ต้องซื้อให้ได้นะทุกคน หามาใช้เลยของดี ต่อกันในด่านที่ 30 นะครับ ด่านนี้เป็นด่านบอสนะ อาจจะค่อนข้างยากนิดนึง ด่านที่ 30 เป็นด่านบอสแน่นอน มันไม่ยอมให้เราเล่นแบบง่ายๆหรอก มันต้องให้เราเล่นอะไรแบบแปลกๆ เนี่ย เปิดมาก็เห็นแล้ว แม่งมีน้ำแข็งมาครึ่งแถวแล้วอะ <laughs> นั่น อะไรอีกอะ นั่น งวงช้างเข้ามา อ่ะ ได้ เต็มที่ พี่ชาย เอามา ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าขี้โกงดิ เอา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอา เอาเฮ้ย เอา พืชอยู่ดีๆ ทำให้มันนั้นเพื่อ อะไรครับน้อง เอ็งอยากโดนเหรอ ข้าถอนก่อนเลย นี่ไม่ต้อง กูเอาออกเอง <laughs> ไหนๆเอ็งก็จะนั้นแล้วข้าเอาออกเอง จบ เฮ้ย นั่นพืชไฟเลยนะ แพงนะน่าตัวนั้นน่ะ โอ้โห โอ้ย ชักจะเริ่มรำคาญแล้วไป ไกลๆ ไปอยู่นี่นะ โอ้ โอ้ โดนทุกทาง โอ้ อะไรไปชนะ โอ้ มีแข็งด้วย โอ้ ว้าว โอ้ มีแข็งด้วย มีแข็งด้วย โอ้ มีแข็งด้วย โอ้ ว้าว ยุ่ง อะไร นั่นมันพืชไฟ ที่มีพืชน้อยๆอยู่เวน ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะ ไป มาดิ ยิง ยิง ยิงไปลูกพ่อ อย่ายอม อย่ายอม อย่าไปยอม อย่าไปยอม เอ้ย แม่งรอบพืชไฟเวีย ให้ก่อนเลย ให้ก่อนเลย เอาดิ เอาสิ เอาสิ มา มา รอยิงแม่งหมดเลย ยิงมัน อะไร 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 ยิง ยิงหมดอะ ไม่สนใจ ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ยิงมัน ตัวสามหัวมาแล้วยิง เฮ้ย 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 เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่าน้อง เรียบร้อย ร่วง บอกเลยอันนี้มีร่วง ละลายมันลูกพ่อ อย่ายอม เอ้ย เอ้ย มันจะเอาพืชเราไปใส่หมดวะ ตาย ผมบอกเลยตายงานนี้ยังไงก็ตาย มันไม่รอดแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย ตอนแรกเหมือนเราจะแพ้จริงๆนะ ทำไมมาดูไงเหมือนเราไม่แพ้วะ เอ้า พี่ ชนะเฉยเลย ก็ตอนแรกเหมือนจะแพ้อยู่ๆก็ชนะ ได้ไงอ่ะ โอเคหลังจากที่เราผ่านด่านที่ 30 ไปแล้ว เราก็ได้เจ้าตัวกุญแจนะครับ มาเปิดในทางด้านของด่าน Lost City นะครับ Lost City นั่นแหละ แล้วเราก็จะมาดูทางด้านของ พืชสักนิดหนึ่งนะว่าในด่านที่แล้วนะเราได้พืชอะไรมาประจำการในทีมเราบ้างนะครับ ซึ่งผมกำลังสงสัยว่าทำไมพืชเนี่ยมันถึงได้ข้ามไปนะ จริงๆมันน่าจะเรียงกันหรือเปล่านะครับ พืชที่เราได้มาในด่านเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีแน่นอนที่เราได้ใช้ครับ มีเจ้าน้อง Hot Potato ความสามารถของมันก็คือในการทำให้พืชหรือว่าซอมบี้เนี่ยที่อยู่ในสภาวะแช่แข็งเนี่ย หายจากการถูกแช่แข็งครับ เหมือนทำนองเหมือนคล้ายๆเหมือน Cool Fever ที่แปะหัวดูดความร้อน แต่อันนี้เป็น Cool Fever ฉบับใหม่ตรงกันข้ามก็คือแปะหัวและแม่งร้อนทำให้น้ำแข็งละลาย ต่อมาเป็นตัว Pepper Plus ตัวนี้ก็จะคล้ายเหมือนกับเจ้าตัว ที่เราเคยใช้เลยนะ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Cabbage คล้ายๆกับ Cabbage เลย ยิงลูกไฟ นะครับออกไป แล้วก็เป็นพืชธาตุไฟ ก็จะไม่สามารถโดนแช่แข็งได้จากด่านน้ำแข็ง ก็จำเป็นต้องใช้แน่นอน ตัวต่อมาเป็น ชาร์เกิร์ดการ์ดไม่ใช่เกิร์ดการ์ด ชาร์ดการ์ดก็คือหน้าที่ของมันก็คือเป็นการผลักศัตรูที่เดินเข้ามาใกล้มันให้กระเด็นถอยหลังออกไปประมาณ 3-4 ช่อง น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำให้พืชของเราเนี่ยโดนกินได้ยากขึ้น จะบอกว่าพืชตัวนี้มีผลกับบอสยักษ์ด้วยนะครับ ซึ่งในด่านน้ำแข็งเนี่ยเราเจอบอสยักษ์ค่อนข้างบ่อย เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้มันนะ พยายามใช้มันให้มากๆก็ดี ตัวต่อมาเป็นสตูเนียนนะครับ ก็กินแล้วก็ตด แต่ว่าผมว่าไอ้กินแล้วตดเนี่ย จริงๆแล้วเราใช้เป็นตัวนี้จะคุ้มกว่านะครับ เป็น Chili Bean ตัว Chili Bean กินตดแล้วตายด้วย แต่ว่าสตูเนียนเนี่ย มันไม่ ได้กินแล้วตายอ่ะ มันกินแล้วมันแค่ตดแล้วมันก็ยืนนิ่งอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ให้ผมอ่านจริงๆใช่ไหมมันอ่านว่าอะไรอ่ะ โลทบเอกะโลทบเอกะเอาเป็นว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนจานแล้วกัน ไอ้ตัวนี้ก็จะยิงได้ทั้งหมด4ทิศ4ทาง ในภาคแรกเหมือนมีพืชอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถทำคล้ายๆอย่างนี้ได้ แล้วก็หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะ เป็นพิษด้วยนะตัวนั้น ยิงได้4ทาง เหมือนกันนะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมัน ยิงเยอะนะครับ แล้วก็ สามารถยิงได้เร็วนะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะ 150 ถือสำหรับผมถือว่าไม่สูงนะ เพราะว่าเราเพิ่มอีกแค่ 25 บาท เราก็ได้ เจ้าตัวนี้แล้ว เพราะว่าปกติเราก็ใช้เจ้าตัวสายฟ้าอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดพืชที่เราได้มาก็จะมีแค่นี้นะ ส่วนพืชไอตัวนี้นะครับ ตัวไฟเนี่ย ทุกคนจำเป็นต้องใช้เพชรในการปลดล็อกมันนะครับ 100 เพชร ก็ถ้าใครเก็บเพชรได้เยอะก็ปลดล็อกเลย ตัวมันดีไหม ผมบอกเลยว่าดีมาก จากที่ลองใช้ในด่านน้ำแข็งนะ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าไปอยู่ด่านอื่นมันจะยังเก่งอยู่ไหมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ